สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องปัญหาภัยแล้งกันนะครับ เนื่องจากฝนทิ้งช่วงเวลายาวนานและสภาพอากาศร้อน ขณะนี้เราได้ส่งทีมข่าวลงไปยังพื้นที่หมู่บ้านที่ได้รับประสบภัยปัญหาแล้งแล้วครับ ไปดูสถานการณ์จริงกันเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คนที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราจะไปไหนครับ
จะไปสวนครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
คุณได้รับผลกระทบภัยแล้งอะไรบ้างครับ
ปีนี้แล้งมากเลยครับ ต้นกล้าที่ปลูกไว้ก็เฉาหมด แล้วก็พื้นดินก็แห้งแตกหมดเลยครับ ตอนนี้ต้องเลือกปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยครับ แล้วก็เป็นพวกถั่วหรือพริกอะไรแบบนี้ครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นมาอีกคือ น้ำสำรองที่เอาไว้ใช้เพาะปลูกไม่เพียงพอครับ
อ๋อครับ ขอบคุณครับเราจะไปสัมภาษณ์เกษตรกรเพิ่มเติมมานะครับ สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ครับ
คุณได้รับผลกระทบภัยแล้งอะไรบ้างครับ
เยอะเลยครับ ปลูกข้าวไม่ขึ้นครับ ต้นไม้ก็เหี่ยวแห้งไปหมด ไม่มีผลไปขาย ไม่มีเงินใช้ครับ น้ำที่บ้านก็ไม่ค่อยมีน้ำลำธารรดผักก็ไม่มีเหมือนกันครับ แล้วก็ไม่มีเงินซื้อข้าวของใช้ประจำวันครับ ต้องเอาทองไปจำนำขายรถทิ้งครับ เพื่อมาใช้
ครับขอบคุณครับ เราจบการสัมภาษณ์เอ่อชาวนาสังคมไปแล้วนะครับ เราจะไปสัมภาษณ์ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบบ้างนะครับ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
คนหมู่บ้านนี้ไหมครับ
อ๋อใช่ครับอยู่หมู่บ้านนี้เอง
โอ้เจอพอดีเลยนะครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับว่างว่างอยู่ครับ
ได้รับผลกระทบอะไรบ้างครับ จากภัยแล้งเนี่ยครับ
ลำบากมากเลยครับแบบน้ำแบบไม่ไม่ค่อยไหลเลยครับต้องแบบสร้างแทงน้ำเก็บไว้แต่สุดท้ายน้ำนั้นก็หมดอยู่ดีครับเพราะไม่มีน้ำมาเติมนะครับก็ลำบากอยู่ครับแบบอากาศก็ร้อนด้วยค่าไฟก็สูงเพราะต้องแบบใช้เครื่องช่วยในการคลายร้อนนะครับแล้วก็แบบจะล้างจานทีนี่ต้องคิดหนักเลยครับแบบไม่มีน้ำใช้น้ำดื่มไม่น้ำดื่มก็ไม่มาส่งหลายวันแล้วครับแบบลำบากมากน้ำอุปโภคบริโภคแบบขาดแคลนครับ
ขอบคุณครับ
Two hours later.
สวัสดีครับผมคือเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่ได้รับคำร้องเรียนเนื่องโดยชาวบ้านประสบปัญหาภัยแล้งตอนนี้นะครับ
คุณมีมาตรการรับมือไงบ้างครับ
ตอนนี้หน่วยงานของเรากำลังเร่งช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับประสบปัญหาภัยแล้งนะครับ ผมขอให้ชาวบ้านทุกคน ทุกครัวเรือนช่วยกันประหยัดน้ำเพื่อที่เราจะสามารถลดความรุนแรงจากปัญหาภัยแล้งนี้ได้นะครับ
จากการลงพื้นที่ในวันนี้นะครับ เห็นได้ว่าภัยแล้งส่งผลกระทบต่อเกษตรกรและชาวบ้านทั่วไปอย่างมากนะครับ ภาครัฐจึงต้องเร่งหามาตรการช่วยเหลือและในขณะเดียวกันนะครับ ประชาชนเองก็ต้องร่วมมือประหยัดน้ำและปรับตัวไปพร้อมๆกันนะครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ